ลีกเกาหลีนี่นะครับอันนี้เป็นทางเกาหลีบอกนะทางณัฐนิชาและก็ณัฐิมาเนี่ย
กดไม่ติดอะติดละ
มาเริ่มเลย
ยังมีโอกาสทั้งคู่นะครับเพราะถ้าเกิดโควต้าเอเชีย
ทำไมมันกระตุกขนาดนี้อะ เธอ
เล่นไม่ดีในลีกเกาหลี
เดินไม่ได้
มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาแล้วก็จะเอาตัวใหม่เข้ามาแทนซึ่ง
เราต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว
เมื่อ
ผู้เล่น
เออ
เราบักหลายอย่าง
ก็เป็นผู้เล่น
ต้อมเพิ่ง
เกิน
ไม่ได้ก็
กลับมาก่อน
แป๊บนึง
เป็นณัฐนิชากับณัฐิมาน้องแพรวนั่นเอง
กลับมาเรา เธอต้องรีบบอกตัวกลับมา
เอ๊ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ
ได้เลยนะอัดด้วยนะ
ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป
อ้าวไล่แล้วเหรอ
ใช่แต่จริงก็ลองหนีเราให้ได้สิเราจะตามเธอไปให้ทันเลย
เมื่อกี้ค้างอีกแล้ว โอ๊ย ขยันค้างจริงๆ เนี่ย
เอ๊ะจะทันแล้วจะทันแล้ว
คือสาเหตุของการเปิดไอลายนิ้วเอาไว้เนี่ย โห เธอมันดีอ่ะ
เปิดการแข่งขันใน 2019 หรือว่า
เธอดูเหรอ
แค่สองเองอ่ะเอ้า
สายตาดาวรุ่งเนี่ย
โอ้
สอง
เกาหลีชื่นชอบมากจากผู้เล่นสาว
สองไม่ผิดเลย
ผิด
ไทยเรานะครับเพราะทั้งณัฐิมากับณัฐนิชาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเล่นที่ลีกเกาหลีก็เลยเป็นเหตุผลให้ทางเกาหลีเนี่ยพูดถึงข่าวนี้กันมาเริ่มทยอยพูดถึงกันเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดโควต้าเอเชียที่ถูกเลือกปัจจุบันเล่นไม่ดีโอกาสของสาวไทยเรามีแน่นอนโดยเฉพาะตำแหน่งตัวเซตครับตอนนี้ตัวเซตอย่างณัฐนิชาเนี่ยก็โชว์ฟอร์มเข้าตามากๆโดยสื่อของเกาหลีบอกว่าณัฐนิชาเนี่ยยังได้รับความสนใจจากวีลีกโดยเฉพาะโค้ชคังซองฮยองซึ่งเป็นโค้ชของฮุนไดฮิวเตครับที่เคยชมน้องนุ้งนิกของเราเนี่ยว่าเกินคาดมากๆนะครับเพราะการดราฟต์ในปี
เอ้า
2024 ตอนนั้นเนี่ยทางโค้ชคังหรือว่าฮุนไดไม่ได้สนใจกับตำแหน่งตัวเซตเตอร์มากเท่าไหร่แต่พอได้เห็นการเล่นของเธอจริงๆแล้วเนี่ยมีความแตกต่างจากสไตล์การเล่นของผู้เล่นในเกาหลีอย่างชัดเจนซึ่งก็ยังไม่ถึงระดับพรพรรณนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของธนัชชาเองเนี่ยจะมีการคุมเกมแล้วก็จัดการเกมได้ดีอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยองนะครับที่ออกมาชมคนเดียวเลยก็คือชมน้องนุ้งของเราในการเล่นว่าสามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับแต่อาจจะไม่เก่งถึงระดับพรพรรณหรอกแต่ก็ดีกว่าตัวเซตของ
ชนะแล้ว
หืม
เกาหลีอย่างแน่นอน
ฮะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกโอกาสหนึ่ง
ชนะแล้วจ้ะ เราชนะแล้วจ้ะเธอ
ในอนาคตในสาวไทยเรา
เราไปช้ามากเลยนะเธอ
จะลงไหมอ่ะอุ้ย
แฟนเกาหลีทั้งในประเทศหรือว่าต่อหน้าโค้ชของแต่ละสโมสร
ใครอะเมื่อกี้ใคร
แต่คุณตามเธอไปให้ทันเอาไป
ที่แน่ๆเนี่ยฮุนไดเขาก็เห็นศักยภาพของสาวไทยเราที่เป็น
เธอรู้ป่าวว่าเรากระโดดช้าแค่ไหน
นะครับในอนาคตผมคิดว่าอาจจะได้
เธอดูเราดิ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
ไปเล่นนะไม่ช้าก็เร็วครับ
อุ๊ย
เออ
เพราะตอนนี้มี3คนแล้วที่ไปเล่นแล้วเกาหลีก็ต่อสัญญายาวๆถึง3ปีนะครับก็มีธนัชชาสุขสดที่อยู่กับทีไฮคาร์ต่อและก็
เกือบตก
มาดูกันเราจะตามต้มไปทันไหม
มีวารีสุขทองครับที่เล่นในลีกเกาหลีต่อแต่ว่าย้ายไปร่วมทีมกับ
ต้มไปตั้งไกล
เรสปาร์คก่อนหน้านี้ก็อยู่ฮุนได 2 ปีนะครับได้แชมป์มา1ปีโดยรอบนี้ไปเล่นกับเรสปาร์คแห่งอีลีกาวาตีเนี่ยความหวังก็สูงเช่นเดียวกันแล้วโกยเงินโกยรายได้ไปมากกว่า15ล้านบาทกับการเล่นที่ลีกเกาหลีผมคิดว่าลีกเกาหลีเนี่ยรายได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมีรายได้ที่สูงเลยนะเท่ากับการไปเล่นลีกสหรัฐอเมริกา
ไม่นะแต่เราเดินช้านะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แล้วอยู่ใกล้บ้านไปมาหาสู่กันได้กับนักกีฬาไทยของเรา
เออกว่าจะขึ้นได้
เดี๋ยวก็เราจะตามต้มทันอีกแล้วมั้ง
รวมไปถึงผู้คนเนี่ยในเอเชียด้วยกันผมว่ายังไงก็อบอุ่นกว่าอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับการเล่นลีกเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะโควต้าเอเชียหนึ่งคน
ไปช้าๆพอดี ตกบ่อยจนจำแล้วแหละเลยต้องไปช้าๆรู้ป่ะตอนที่เธอขึ้นไปอย่างเดียวแล้วเธอไม่ตกอ่ะเราตกมา10
ก็อยู่ได้เพียงแค่หนึ่ง ผู้ใดก็ได้
รอบแล้วนะ
มีเพียงแค่ 17 คนที่ผ่านเข้าไปเล่นเท่านั้นเลยซึ่งส่วนใหญ่ตัวรุกเนี่ยทางเกาหลีเขาจะใช้ผู้เล่นต่างชาตินะครับมีเพียงสหรัฐ
<laughs> ก็ตามสไตล์เธอแหละ เมื่อไหร่เราจะตามต้มทันนี่
ชนะแล้ว
ชาเพียงคนเดียวนะ
เธออย่าทำงี้ดิ
ที่เป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกที่เหมือนนายพัฒน์เนี่ยเขา
อุตส่าห์เริ่มใหม่นะ